เราไม่ได้แบบ เป็นแนวทางนั้น
เรามา
มันมีความกดดันใช่ไหม เรานั่งอยู่ตรงนั้น
ก็ มีนะเพราะบางทีคนที่แบบจะต้องไปขายของมันก็จะต้องมียอดที่เขาแบบว่า
standard ค่ะ
ต้อง standard ที่ต้อง fulfill ที่ต้อง commit ค่ะ
เรามีความแบบงงหรือสงสัยไหมว่าอะไรแบบ มันทำให้แบบว่าเขาสองคนทั้งยิวทั้งเจนนี่แบบทำปรากฏการณ์
ก็ งงว่าโอ้โหทำไมอยู่ดีๆแบบว่า ว้าวมากเลยแบบทุกคนทุก product จะต้องไปต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เออนะ
ตกใจไหมคะคนดังไปอยู่ที่บ้านเจนนี่หมดเลยค่ะ
อุ้ยเจอเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะดิฉันเจอเพื่อนโอ้โห หันมาอ้าวว่าไงอ้าวอ้าวว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือของแม่ไปนี่คือเขาให้เข้าบ้านเลยเนาะไม่ต้องรอคิวนะเพราะว่ามัน
ก็แอบรอแป๊บหนึ่งแอบรอแป๊บหนึ่งก็มีรอแป๊บหนึ่งเพราะเขาเลท
อ่า เพราะว่า มันมีข่าวบางคนไปอุ้ยรอคิวต้องเข้าบ้านไม่ได้คิวแน่น
อ๋อเหรอ อ๋อเหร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 อใช่ใช่
เออแต่ลูกเกดรันเวย์เข้าไปเลยนะ
รันเวย์เข้าไปเลยค่ะใช่เพราะว่า
แล้วแม่เนาะ
ฮะ
ติ๊กถูกอะไรนี้แล้วสบายดีแล้ว
ค่ะก็โอเคครบแล้วแหละ
อย่างแม่ไปแล้วแม่ได้ล้วงกลยุทธ์อะไรแบบว่ามาใช้กับในรายการแบบ
ล่าสุด
ก็แต่ตอนนี้เราตอนนี้เราถ่ายจบแล้วเราก็รอ on air แล้วก็รอ final นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะไปออกก่อน <laughs> รายการจบแต่ว่าก็สำหรับรายการ Social Warrior ก็แบบก็ดุเดือดเหมือนกันใช่
เมื่อวานค่ะมันเป็น
เครียดเครียดมาก
มันเป็นไวรัลแบบ
ใช่
แม่คือมันเป็นมันแม่บอกไม่มีมีมเกิดมันเกิดตั้งแต่ ครั้งแรกเลยค่ะ
มี แล้วเหรอมีแล้วเหรอ
และ แค่ก้าวก็เป็นมีมแล้วค่ะแม่
มีมาแล้วค่ะ
อะไรนะ
แค่ก้าวค่ะก็เป็นมีม
อ๋อเหรอเออเออเออเลิศ
เออแม่กับนิกกี้ค่ะ
เออ
นิกกี้ด่าพี่ตลอด นางไม่รู้นะว่าไอเป็นมิตรกับเขานะเขาคิดว่าไอจะแกล้งเขาตลอดเวลา นางด่าพี่ตลอดเวลา
กลัวใคร
ต่อหน้าและลับหลัง
กลัวใครไหมคะแม่พี่นิกกี้พี่ลิเดียนันนิสากลัวใครไหมคะแม่
นิกกี้อ่ะไม่ได้ถือว่าเป็นคู่แข่ง ลิเดียก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคู่แข่ง
เออ
นิสาเนี่ยสิ
เออ
เขาตัดชุดทุกอาทิตย์นะแม่เนาะ
เพราะว่าเรามาอยู่ในโลกเขาไง
เออ
ใช่ลองให้เขามาเดินแบบสิ
เออ
ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ ก็เลยต้องแอบกลัวนางนิดนึง
อย่างเวลาเด็กๆด่าแม่แม่โกรธบ้างไหมนิกกี้
ไม่โกรธเพราะฉันก็ด่าเขาเหมือนกันค่ะ มีใครอ่ะที่ไม่ด่า
ด่ามาด่ากลับไม่โต
ฮะ
นิกกี้ไม่โกรธไหมเขาบอกอันนี้เขาพูดเสียง
มีอยู่ EP หนึ่งที่นางพูดอะไรแล้วโกรธโกรธมากโกรธเลยแหละโกรธแล้วไม่มองหน้าไม่พูดด้วยเลย แล้วก็ไปด่าเขา ลับหลัง
รับหลังด้วย
ใช่ก็เวลาเราไปสัมภาษณ์ไง
อ่า
ก็ด่าเขาตอนนั้น
เอาคืนต่อหน้าไม่ได้
เพราะเห็นนางก็โกรธไงก็เลยไม่อยากจะคุยกับเขา
เออ
ใช่แล้วก็นัทก็พูดหลายอย่างที่รู้สึกแบบ เหมือนแบบ